สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนาโมแหสานนะฮะวันนี้ก็มาส่งงานลูกค้ากันอีกแล้วนะครับ วันนี้มีลูกค้า2ท่านนะฮะที่สั่งมานะครับ ก็จะมีของ เจ้านี้นะครับ สั่งมาเป็น ชุนสานแหนะครับ เป็นชุน 16 เสา2อันนะฮะแล้วก็ 18 เสา1อันนะครับ อันนี้อาจจะดูยากนิดนึงนะฮะ แต่ถ้าเกิดทำบ่อยๆก็จะเห็นนะฮะว่าอันนี้มีความแตกต่างนะครับ หนากว่านิดนึงนะฮะ ก็ เรียบร้อยนะฮะเดี๋ยววันนี้จัดส่งให้นะครับ แล้วก็ ของอีกหนึ่งท่านนะฮะก็จะสั่งมาเป็นชุดเลยนะครับ ก็คือจะมี จอมนะฮะ จอม3อันนะครับ แล้วก็เป็นชุดสำหรับสานแห 2.5 เซนนะครับ ก็คือ มีปาสาน 2.5 แล้วก็ ชุนนะฮะ อีก4อันนะครับ ก็เรียบร้อยนะฮะวันนี้เดี๋ยว เราจัดส่งให้นะครับ ก็ลูกค้าสามารถรอรับได้เลยนะฮะ คลิปนี้ก็สั้นๆประมาณนี้นะครับ ใครที่สนใจนะครับ สามารถทักเข้ามาได้นะครับ ที่เพจนาโมแหสานนะครับ ก็ยังมีทำอยู่นะฮะนอกจากจะมี จอมนะฮะ ปาสานชุนก็ยังมีในส่วนของตัว สายกระไดแหนะฮะ ว่าไงจ๊ะแม่ค้า มีในส่วนของสายกระไดแหนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะเอามารีวิวให้ดูกันนะครับ ว่าหน้าตาประมาณไหนนะฮะก็ วันนี้ ให้ดูกันสั้นๆประมาณนี้นะครับ ใครที่สนใจก็ทักมาได้นะครับ ตาม เพจที่เราแจ้งไว้นะฮะแล้วก็เพื่อนที่เข้ามารับชมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวคลิปหน้าจะพาไปทำอะไรกันอีกก็อย่าลืมติดตามกันนะครับ สวัสดีครับ